ษาเนาะ เอาสรุปมีนาเลยนะที่อาจารย์ว่าเจ็ดแปดเก้ามันมา เจ็ดเก้าเนาะอาจารย์ให้ไปเก้าเจ็ดและเมื่อกี้สิบหก มีนา อาจารย์เด่นเจ็ดแปดเก้าแล้วมาสรุปแปดและเก้า นะครับ ให้แปดเจ็ดมันมาเจ็ดแปดนะและงวดนี้นะบางวามันสิบกลับเด้อ อ่ะงวดนี้นะครับชุดเต็ม นะครับล่างเป็นศูนย์ นะครับล่างเป็นศูนย์ ก็ที่ฟันล่างให้ไปแล้วแต่ว่า ใบฟ้ามันมีจำกัดให้แค่สามหาง เหรอ กันสิไปยึดตัวฟันล่างก็มันสิคุ้มกว่านะเพราะมันเด่นเด่นอาจารย์ก็มักหกศูนย์อยู่เลย <laughs> ตัวมันเด่นนะ ตัวมันเด่นแต่ว่าซื้อทุกตัวในฟันล่าง นะ นะล่างเนี่ยมักทุกตัวศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก มัก นะกลับทุกตัวลอตเตอรี่ก็กลับได้ตอนนี้ เพราะว่าลอตเตอรี่งวดก่อนซื้อไป แปดเจ็ดไป ไปหลายอยู่ นะกลับหน่อย <laughs> นะเพิ่งวันนี้ก็กลับแน่อยู่นะ อันนี้ เห็นแล้วเนาะต่อไปเดี๋ยวพี่น้องจำอะไรนะเนาะ จำที่อาจารย์ฟันล่างและก็ชุดสามตัวนะเดี๋ยวสามตัวได้เนาะ นะดูนะพี่น้องดูดูดูให้ดีจำให้ดีมันจะมาเทียบกับตัวนี้ไหม มันคือมาชนกันแท้เออ อันนี้ถามว่าตัวนี้มาจากไหน เลขอันนี้เป็นเลขธูปนะครับอ่ะใครดูไลฟ์สดอาจารย์อาจารย์ว่าวันดีของอาจารย์เนาะวันที่สิบแปด นะวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบแปดหลังหวยออก อาจารย์ไปสักการะนะครับ นะเห็นแล้วเนาะจำไว้ ที่อาจารย์ไปสร้างที่ สำนักสงฆ์สระปทุมเนาะ สำนักสงฆ์สระปทุมนะครับ บ้านขามน้อยตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์นี่แหละ มันอยู่ไกลก็เลยไปขอเพิ่นกันบนไว้ นะมันได้ คือกันไหม <laughs> มันเป็นอีหยังนะพี่น้องมันคือ ตรงกับเลขสูตรและตรงกับเลขที่อาจารย์ฟันศูนย์ และตรงไปกับเลขชุดแรกของสามตัวใบฟ้า อันมักกะล่องเบิงเนาะ เออ เพราะว่าพี่น้องทางกาฬสินธุ์เพิ่นมาก ก็ได้พาเพิ่นไปสักการะเพิ่นก็ไปบนกันอย่างใหญ่แหละ นะ ได้อันเดียวกันนี่แหละพี่น้องลองเบิ่งเด้อเอาไปพิจารณาดูนะมักกะจังจัดบ่มักกะ ผ่านนะแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลนะที่สำคัญ อย่าลืมกลับนะเลขทุกตัวต้องกลับแล้วทั้งบนทั้งล่างเด้อเหมือนครั้งก่อนนะ มันเป็นครั้งก่อนเราสองเทียแล้วนะให้เก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าแปดเจ็ดออกเจ็ดแปดงวดนี้ก็ กากลับนำนะครับ <laughs> กลับด้วยนะครับอืม กลับด้วย นะ ใครไม่ทันอะไรเนาะทีนี้ มันเป็นไปได้หมดเลขธูปล่างมันเป็นไปได้หมดเป็นบนบนไปล่างมันเป็นไปได้หมดนะแต่ตามสูตรมันซื่อๆพี่น้อง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะแต่ถามว่า ตัวเด่นล่างมันก็มาดีแต่ แต่มันไปอยู่ผิดหลัก แต่มันเป็นตัวกลับ นะครับอาจารย์ก็เลยมาดูตัวตัวเด่น เด่นตัวสูตรที่เมื่อกี้อ่ะ มันเป็นเด่นเจ็ด ตัวเด่นเจ็ดแหละเด่นเจ็ดล่างแต่อาจารย์เอาไปใส่ที่หลักหน่วยเป็นแปดเจ็ด ไหม จริงๆมันมันมาหลัก หลักสิบเลขมันมาเจ็ดแปด ทีนี้ก็เลยว่าไอ้ตัวที่เป็นเจ็ดของงวดเมื่อกี้อ่ะ เจ็ดล่างนั้นมันเป็นตัวไหนเดี๋ยวว่างเฝ้าฟังเอา มันมาศูนย์ไหมไอ้ที่เป็นเจ็ดเมื่อกี้เจ็ดล่าง มันมาศูนย์นะสูตรของมันมันคือศูนย์อาจารย์เลยฟันเลยศูนย์ล่าง หวังว่าคงจะมา หลักสิบคงไม่ไม่เป็นตัวกลับ ไหม เพราะสุเทียมันเด่นอยู่สองตัวงวดเมื่อกี้มันที่เด่นแปด นะที่ฟันแปดและเก้ามันเจ็ดแปดเก้าเนาะที่อาจารย์เด่นที่พูดอ่ะเจ็ดแปดเก้า อาจารย์จะขอเอาแปดไงถ้าอาจารย์เอาเจ็ดมันก็มาตรงๆแหละ มันเลยตัดสินใจคือเราต้องต้องฟันไปสองตัวอันนี้เข้าใจเนาะ <laughs> อาจารย์ไปเลือกฟันแปดและเก้านะมันก็มา มาเจ็ดแปด วันนี้ เด่นไปศูนย์สามสี่ อยากจะเลยเอาศูนย์น่ะศูนย์มันเป็นของเจ็ด เนาะ และไอ้สี่นั่น <laughs> มันเป็นของแปดเออบอกให้ฟัง เป็นของแปดสี่เป็นของแปดมันเป็นเจ็ดแปดมันสิไม่แม่นศูนย์สี่บ่เออและมันตรงทูปเนี่ยบอกให้ฟัง นะจัดหนักก็คือตัวนี้ นะครับ ลอตเตอรี่ก็ซื้อมาได้หลายเด้ <laughs> เออมาให้เบิ้งดอกให้เบิ้งละล่ะนะงวดที่แล้วเมื่อกี้ไปก็เอาอาจารย์ไปกลับ ไปหากลับไว้ นะ หากลับลอตเตอรี่ซื้อตัวกลับ เราก็ไม่รู้จะมาหลักหน่วยหลักสิบเพราะฉะนั้น ตัวเน้นตัวหนักก็คือตัวในเลขธูปเด้อ นะคันมักก็ตาม เพราะว่าได้บนเพิ่นไว้ไว้ไงอยู่ นะครับนะ นะฟังปากเอานะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้ คลิปนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโอกาสดีที่ได้มาพบมาเจอ นะครับ ตอนนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณานะครับ พอดีอาจารย์มาช้าเพิ่งเสร็จงานนะครับเดี๋ยวจะสิ้นสุดเลยเด้อให้หมดแล้วนะ ออมสินเออ นอยลาว เลขธูปออมสิน รัฐบาลเลขธูป สรุปจากปากให้แล้ว สรุปแล้วก็คือเลขธูปนะมันชนตรงๆเลย ชนตัวที่เด่น นะครับเด่นของงวดมีเกียรติที่อาจารย์บอกว่าเจ็ดแปดเก้าแต่อาจารย์ได้เลือกเอาเปรียบ เพราะมันมันเด่นเจ็ดกับแปดเป็นของรางอยู่เลย เพราะเราต้องฟัน เพราะต้องฟันว่าตัวที่มันมาแน่นอน ก็เรียกว่าแปดแต่ว่าเจ็ดกับมากคือเทียบมาก <laughs> เสียบมาอยู่หลักหลักสิบเนาะแต่เราก็เอามาผูกกันในในฐานะว่าเด่นแปดล่างใครดูได้สวดกับแปดล่างอาจารย์ว่าฟันแปดล่าง ก็แล้วเอามาจับใส่แปดเจ็ดนั่นแหละ มันก็ออกเจ็ดแปด เนาะแต่งวดนี้มันเป็นศูนย์และสี่เลขธูปก็ตามนั้น นะครับนะ ลองลองลองเอาไปพิจารณานะครับ ประมาณนี้เด้อนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะเดี๋ยวนัด
มันสิเข้าไปหยังบ่
การไฟฟ้าเขานัดบ่ายคือมาเห็นมาเดี๋ยวอาจสิ ติดธุระพี่น้องนะครับที่ประมาณนี้เดี๋ยวค่อย ค่อยเจอกันในวันจันทร์เนาะ มาลุ่นน้ำกันมาเฮ่น้ำกันเดี๋ยวประมาณบ่ายสาม กลัวๆนะครับรัฐบาลเขาออกเดี๋ยวสิมาไล่สดลุ่นน้ำกันเนาะ มาเฮ่น้ำกันมาเนี่ยนะครับ นะมืออื่นใครสะดวกก็มาเด้อ <laughs> อาจารย์จะขึ้นเสา เสาเอกบ้านนะครับมันเป็นกึ่งออฟฟิศเป็นบ้านเป็นห้องเก็บของทำหลายๆอย่างนะเสาสิบห้าต้น นะครับอาจสิบ่สะดวกในการ นะ นั่นปันใดก็ นะครับ นะโอเคเนาะน่าจะเห็นหมดกันทุกคนแล้วนะครับนะก็คงจะสิ้นสุดกันไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะนะครับขอให้ทุกคน โชคดีร่ำร่ำรวยรวยเจอกันในวัน จันทร์วันร่ำวันรวยโชคดีสวัสดีครับ